ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
แล้วแล้วดวงเขาบอกหรือเปล่าว่าใครเป็นพ่อของหนูดาว
ไม่ได้บอกค่ะ คุณดวงบอกแค่ว่า เธอทำงานกลางคืน ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายมากหน้าหลายตา ก็เลยไม่รู้ค่ะว่า ใครเป็นพ่อของหนูดาว
ดวง ฉันรู้จักเธอดี ถ้าเธอทำอย่างนั้นแสดงว่าเธอไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าใครเป็นพ่อดาว เธอทำอย่างนั้นทำไม หรือว่า สิบสามมิถุนาสองห้าสามสี่ หรือว่ามันเป็นอย่างที่เราสงสัย
มีมีอะไรเหรอคะคุณรัฐ
หลังจากที่คุณแม่ท่านทราบว่าดวงท้องกับผมได้สองเดือน ท่านก็บังคับดวงให้กินยาขับเลือดแลกกับเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ไล่ดวงจากบ้านไป
กินกินให้หมดด้วยกินเข้าไป
วันนั้นผมพยายามกลับบ้านให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่ทัน ผมยังจำได้ดี
นี่ คุณกำลังจะบอกอะไรว่าอะไรคะ
ถ้าวันเดือนปีเกิดของหนูดาวในเอกสารนั่นเป็นความจริงแล้วก็ มันก็จะเป็นวันที่ลูกของผมในท้องดวงครบกำหนดคลอดเก้าเดือนพอดี
งั้น หมายความว่า
ดวงอาจจะไม่ได้กินยาขับเลือด และหนูดาวก็อาจจะเป็นลูกของผม
แม่จ๋า ทำไมแม่ไม่บอกความจริงกับหนูล่ะจ๊ะ ทำไมแม่ถึงกลัวว่าหนูจะอายล่ะจ๊ะ ที่หนูเป็นลูกของแม่ แม่อุ้มท้องหนูมาตั้งเก้าเดือน คอยดูแลประคบประหงมหนู ป้อนข้าวป้อนน้ำหนู แม่ส่งให้หนูเรียนหนังสือสูงสูง แล้วทำไมแม่ถึงไม่กลัวว่าหนูจะอาย จะรังเกียจที่มีแม่ดีขนาดนี้จ๊ะ แม่จ๋า แม่อย่าทิ้งหนูไปไหนนะ หนูอยากอยู่กับแม่ ให้หนูได้กอดแม่บ้าง ให้หนูได้หอมแม่ ให้หนูได้ตอบแทนพระคุณแม่ ได้ชดเชยเวลาที่หนูไม่เคยรู้ว่าแม่เป็นแม่ของหนู แม่จ๋า แม่ฟื้นแล้ว แม่ฟื้นแล้ว แม่อย่าทิ้งหนูไปนะ หมอคะ หมอ แม่ ฟื้นแล้วแม่หนูฟื้นแล้วอ่ะ คุณหมอ คุณแม่ แม่หนูฟื้นแล้วค่ะตอนนี้แม่ฟื้นแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตามหมอให้นะจ๊ะ
อะไรนะ นี่แม่ดาวฟื้นแล้วเหรอโอ้ยป้อมดีใจด้วยนะดาว อ๋อจ้ะได้ได้ได้เดี๋ยวป้อมจะบอกน้องให้นะ
ป้อม แม่ดาวฟื้นแล้วเหรอ
ค่ะน้อง
ฉันดีใจด้วยนะ ดาวบันดาล
คนไข้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจนน่าแปลกใจ แต่ยังไงเนี่ยหมอขอดูอาการอีกสักระยะนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยอีกไม่กี่วันกลับบ้านได้ครับ
แม่ได้ยินไหมคะ ทีนี้หมอบอกว่าแม่หนูจะกลับบ้านได้แล้วค่ะ
แม่ ทำไมหนูเรียกน้าว่าแม่ล่ะลูก
ก็แม่เป็นแม่ของหนูไงล่ะจ๊ะ หนูรู้ความจริงหมดแล้วนะจ๊ะแม่ ฉันเป็นคนบอกความจริงหนูดาวเอง ฉันอาจจะทำไม่ถูกต้อง แต่ฉันคิดว่าหนูดาวควรมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของแกคือใคร เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว อย่าปิดความจริงหนูดาวอีกเลยนะคะ ให้หนูดาวมีโอกาส ดูแลแม่แท้ๆของแกเถอะค่ะ
ขอให้แม่กอดหนูให้ชื่นใจได้ไหม ลูกแม่
แม่จ๋า
<laughs>